ยืนยันตัวตนยังไงอะครับ ว่าคน
อยู่ที่ลงคอยนะ
บางกลอยครับหรือบางกลอยสองหมู่เลย หรือบางกลอยสอง มีทั้งของลึงมีทั้งบางกลอยที่ลงมาเนี่ย เออเรียก เป็นป้ากับมัมละ จริงอันนี้แต่ ไม่ได้
ครับขอบคุณมากครับ ฮะ
ฮะ ฮะเฮ้ยนี่ทุก โอเคไหมถูกใจเปล่าทำโอเคเปล่า มาจับมือ ไม่ทำงี้นะเราคุยด้วยเหตุผลโอเคเปล่าคุยด้วยเหตุผลนะครับทุกคนไอ้น้องโอเคเปล่า
โอเคครับ
คลิปเนี่ยมันออกไปว่าน้องโอเคกับพี่แล้วนะ
ใช่ครับใช่ครับ
น้องมาทำอะไรกับพี่ไม่ได้แล้วนะ
ครับผม
โอเคเนาะ ไปไป ไปโอเคเนาะ โอเค
นะครับ
ไป
ที่นี่ครับ
นะครับ คือยิงเนี่ยนะครับ จุดเดียวเลยนะครับ
ทะลุออกไหมครับ
ไม่มีทะลุออกนะครับ
แม้ว่าหัวกระสุน
คือ บ้านเราเลยไง
สมัยก่อนรู้สมัยนี้ก่อนว่าใช้ขวดปืนแก๊ปส่วนใหญ่ก็ใช้แบบปืนแก๊ปเนี่ยเราไม่รู้เราเป็นของใครบ้างไม่รู้หรอกครับ ไม่ใช่ว่า